นี่คุณเห็นความโก๊ะของความอะไรของเขาแบบนี้เนี่ยคิดถึงไอราดาจริงๆนะเพราะว่าไอราดาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์สุดแซ่บในละครเล่ห์ลวงแต่เขาก็มีความโก๊ะแบบนี้แหละคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงต้องให้กำลังใจค่ะเพราะว่ากำลังเปิดศึกกับโค้ชวีนัสนะคะแล้วบอกเลยว่าโค้ชวีนัสก็คือแย่งแฟนแย่งฟินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเจ็บจากรักครั้งครั้งเก่ายังไม่ทันหายก็มีรักครั้งใหม่มาดามใจทันทีคุณวิตามิน
เออ โอ้ เอ้ย อืม โอ
หรือว่าเจเจพิพัฒน์นั่นเองนะคะคือตอนนี้มุ้งมิ้งมากถ้าเกิดว่าใครดูโอเคมันมีความเข้มข้นแต่มันก็จะสลับความฟินไปแบบนี้ที่สำคัญยังฟินไปกับอีกหนึ่งเพลงเพราะๆค่ะเมื่อคืนนี้ได้ยินมาแล้วนะคุณกับเพลงอย่าเป็นอย่างเขา
้ ครับ โอ้เพลงนี้เพราะมาก
เพราะมาก
ใช่ฮะร้องโดยคุณแก้มกุลกรพัฒน์นะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้เรามีเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาฝากกันด้วยไปชมกันเลยครับ
คนที่จริงใจแค่เท่านี้ที่ต้องการ จะพอจะเป็นคนนั้นได้ไหม อย่า
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าอยากจะสิงร่างสวมรอยเป็นไอรดาแทนเนี้ยจะได้ไหมล่ะคะก็ความน่ารักของนายวิตามินหรือว่าเจเจพิพัฒน์มันห้ามใจเอาไว้ไม่อยู่จริงๆอะค่ะภาพจากในละครว่าหวานว่าน่ารักแล้วเพลงที่นำมาใช้เนี่ยก็บอกแทนความรู้สึกของไอรดาที่กล้ากล้ากลัวๆการต้องเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเนี่ยกับเพลงที่มีชื่อว่าอย่าเป็นอย่างเขาซึ่งเจ้าของเสียงร้องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเธอคนนั้นก็คือแก้มกุลกรพัฒน์ดีว่าสาวดีกรีนักแสดงละครเวทีระดับโลกของฝั่งอังกฤษอย่างเวสต์เอนด์นั่นเองละค่ะ
ความรักที่ฉันรอคงไม่ขอมากเกินไปแค่สักคนที่ไม่ใจร้ายกับฉัน
โจทย์เพลงเนี้ยมันเป็นสไตล์ อาร์ แอนด์ บี คือไม่ใช่เพลงที่สวยหวาน แล้วก็เราได้ถ่ายทอดอารมณ์แบบที่เราถนัด inner มันอาจจะไม่ฟูมฟายเท่าไหร่นะคะ มันเป็นการแบบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเก็บอารมณ์ความรู้สึกนี้ไว้ เคยรู้สึกเจ็บมายังไง คราวนี้วันนี้แบบมาแบบนิ่งๆ แต่มาถามผู้ชายคนใหม่ว่าคุณจะไม่เป็นอย่างคนที่เคยทำให้ฉันเจ็บได้ไหมอะอยากได้ความสุขในชีวิตนิดนึง ขอเธอเถอะนะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่าทำอย่างเขา อย่าให้ฉันร้องไห้ได้ไหม ถ้าเจ็บอีกครั้งฉันคงทนไม่ได้ เดินต่อไม่ได้ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่ขอเธอได้ไหม อย่าเป็นอย่างเขาเลย
เพลงเพลงนี้มันมีทั้งความเศร้าแล้วก็มีทั้งความรู้สึกที่เป็นกำลังใจอะไรเงี้ยค่ะแบบเหมือนแบบเราเห็นความดีของคนคนนึงแล้วแบบเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราอยากจะฝากความรู้สึกเราเราอยากจะฝากชีวิตเราไว้กับเขาแล้วนะอะไรเงี้ยแบบเออแบบอย่าเป็นแบบความรักที่มันผ่านมาได้ไหม
เขาเจอเรื่องราวที่เลวร้ายมาในอดีต แล้วก็วันหนึ่งอยากจะเจอคนที่ดีๆ อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีความรักที่ดี แล้วเขาก็ได้เจอคนคนหนึ่งแล้วเขาก็อยากให้คนเนี้ยเป็นคนที่เขาหวังไว้
แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่ขอเธอได้ไหม อย่าเป็นอย่างเขาเล ย Oh, oh, อย่าเป็นอย่างเขาเลย
โอ้ยเพลงนี้คือบอกตรงเลยนะ มาเบรกอารมณ์จากที่เราเกลียดเกลียดแบบโค้ชวีนัสอยู่อะแล้วพอเจดมาปั๊บความละมุนพร้อมกับเพลงเนี้ยคุณอย่าเป็นอย่างเขาอะเหมือนแบบขอได้ไหมแบบถ้าเกิดว่าเข้ามารักอะอย่าไปเป็นอย่างแฟนที่ทิ้งไปเลยนะเงี้ยอุ้ยฟังแล้วมันดีมากจริงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไปฟังแล้วก็ไปดูละครต่อกันได้นะคะ
ฮะ ละมุน เออ
เล่ห์ลวงแล้วที่สำคัญติดตามให้ได้ค่ะมิวสิกวิดีโอเพลงนี้อย่าเป็นอย่างเขานะคะเต็มๆที่แรกในรายการวันบันเทิงเร็วๆนี้ติดตามได้แน่นอนแล้วก็ฟังเพลงไปพร้อมๆกับเล่ห์ลวงทุกวันพุธพฤหัสบดีสองทุ่มครึ่งด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ